สับหน่อไม้จ้ะทุกคน เตรียมทำหน่อไม้ส้มค่ะ ได้เยอะแล้วค่ะ อันนี้เป็นหน่อสุดท้ายแล้วอะ ที่ป้าเอาออกมาหมดแล้วล่ะค่ะ เตรียมทำหน่อไม้ส้มค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้พันธุ์มาจูนะคะทุกคน เอามาจากอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะ ไปเที่ยวหาญาติ ก็เลยได้ของฝากมาสามถุงปุ๋ยเลยจ้ะ <laughs> ก็มาสับนะจ๊ะ ครีเอเตอร์ พอดีครีเอเตอร์ได้งานนำจ้ะ สับไปคุยไปลงคลิปไป <laughs> มีความสุขค่ะ มีความสุขหลายหลาย มื้อใดที่ได้เฮ็ดหน่อไม้นี่ เรียกว่าความสุขนี่คักแน่เลยจ้ะ ชอบเกี่ยวกับหน่อไม้ค่ะ ชีวิตเนี่ย ชอบหาอยู่หากิน ที่จริงจะเป็นคนไปสับเองนะคะ แต่ฝนตกหนัก ญาติก็เลยสับมาให้แต่เช้าเลย แล้วเห็นเราไม่สบายด้วย ก็เลยสับมาให้เราเนาะ ตอนนี้ก็สบายดีแล้วค่ะทุกคน ก็มานั่งสับหน่อไม้แต่เช้าๆค่ะ งานเข้าค่ะ บ่ขยันก็บ่ได้ สิแบบ มื้อนี้ว่าสิเป็นคนอยู่แบบสำบาย ขี้คร้านจักหน่อยก็น่าจั่งซี้จ้ะ ก็บ่ได้อะค่ะ เพราะว่าเอามาแล้วต้องฟ้าวทำจ้ะ นี่ ฟ้าวทำ บ่ทำก็หน่อไม้เอามาไม่โดนก็จะแข็ง ก็จะเขียวเปลี่ยนสีเนาะจ้ะ เราก็ต้องรีบทำค่ะ นี่ ทำตอนเขาอ่อนๆอยู่นี่แหละจ้ะ เวลาสับหรือเอาไปทำกินก็จะแซ่บสด มีความสด มีความหอมกว่ากันเนาะจ้ะ ถ้าเราปล่อยข้ามคืนไปแบบสองคืนจั่งซี้ หน่อไม้ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกแบบเด้อจ้ะ แต่คืนเดียวก็เปลี่ยนเด้ คืนเดียวก็เปลี่ยนเด้อค่ะ ท้ายๆก็จะเปลี่ยนสีเด้อ ถ้ามาคืนเดียว แต่ว่าข้างในปอกมาก็ยังขาวดีอยู่คือเก่าอยู่จ้ะ อันนี้ก็เอามาแต่มื้อวานนี้แล้วจ้ะ เพิ่งได้เฮ็ดตอนเช้า เพราะว่ามื้อวานนี้กลับมาก็รอบค่ำแล้วจ้ะ บ่มีแรงกัน บ่มีแรงเฮ็ดเนาะจ้ะ <laughs> ก็เลยได้มางมแต่เช้านี่ล่ะจ้ะ นี่แหละ คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก คืออย่างคลิปเขาว่านี่นะ พุ้น บิ๊กซี่ไปไส ไปแล้ว เอิ้นก็บ่ปากบ่เว้า <laughs> หน่อไม้ส้ม แช่น้ำไว้จัก 2 มื้อก่อนจ้ะ นี่ สับไปแล้วเราก็แช่น้ำไว้จัก 2 มื้อ แล้วก็ใส่ บ้านเพ็ญแช่น้ำ เพ็ญก็ใส่เกลือนำเป็นกำ อันเนี้ย ถ้ากะละมังหนึ่งเพ็ญก็สิใส่เกลือประมาณนี้ล่ะจ้ะ ประมาณ 2 กำหรือ 3 กำเนาะ เพราะว่าเกลือก็บ่แพงเนาะจ้ะ เกลืออยู่นี่เนาะ ลางคนเพิ่นก็บ่ใส่เด้อจ้ะ แช่น้ำไว้เฉยๆ แต่ว่าบ้านเพ็ญ สูตรบ้านเพ็ญจะใส่เกลือเนาะ ใส่เกลือแล้วก็แช่น้ำไว้ 2 วันนะคะทุกคน อันนี้เป็นหน่อไม้อ่อนมากก็แช่ 2 วัน แต่ถ้าเป็นหน่อไม้แข็งๆก็ 3 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ส่วนมากก็แช่กัน 2 วันนั่นแหละค่ะ อ่อนคักค่ะ คิดว่าแช่มื้อเดียวก็เฮ็ดได้แล้ว แต่ว่าแม่ลาวว่า 2 มื้อว่าซั่นว่า ลาวเคยเฮ็ดแบบ 2 มื้อเนาะ แช่ 2 วัน เนี่ย อ่อน อ่อนดีมากๆเลย เหมือนหน่อไม้ญี่ปุ่นเลย อ่อนๆจ้ะ หน่อไม้พันธุ์มาจูจ้ะ โอ้ ได้หลายแล้วค่ะ <laughs> คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังอีกตามเคยแหละค่ะ เว้าแต่เรื่องหน่อไม้ล่ะจ้ะ ชีวิตวนเวียนแต่เรื่องหน่อไม้นะจ๊ะ <laughs> มาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะ ขอบคุณกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ชอบก็กดไลค์ ไม่ชอบก็ผ่านไป ก็อย่างว่านะคะ เออ บางคนเขาก็จะชอบไม่เหมือนกันเนาะ แต่ความสุขของเรา เราชอบหาอยู่หากิน หาหน่อไม้ ทำหน่อไม้อย่างนี้ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย